เข้าไม่ได้นะคุณ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คุณบิวครับ คุณบิว
ปล่อยเขา ส่วนคุณก็กลับไปทำงานต่อได้
คุณบิวครับ ทำไมเงินเดือนผมถึงได้แค่ครึ่งเดียวล่ะครับ
อ๋อ ผมลืมบอก วันนี้ผมจะให้คุณทำงานเป็นวันสุดท้ายนะ คุณเองก็ทำงานที่นี่มานานแล้ว ผมอยากให้โอกาสคนอื่นๆเขาเข้ามาทำบ้าง คุณรีบไปเก็บข้าวของ แล้วก็ไปเซ็นใบลาออกนะ
คุณบิวครับ ผมยังมีแม่ที่ต้องดูแลนะครับ ผมไหว้แล้วครับคุณบิว
นั่นมันก็แม่คุณ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม รีบออกไปได้ละ
คุณบิวครับ ผมไหว้แล้วครับ
จะออกไปดีๆ หรือจะให้ผมเรียกรปภ
ฉันไม่ได้พกกระเป๋าตังค์จริงๆค่ะ โทรศัพท์ก็แบตหมด เดี๋ยวฉันมาจ่ายให้นะคะ
มามุกเดิมอีกแล้ว คนแบบคุณนะฉันเห็นมาเยอะแล้วค่ะ
ฉันพูดจริงๆค่ะ ฉันฝากโทรศัพท์ไว้ก่อนก็ได้
ดูก็รู้ว่าของปลอม
เจ๊ครับ ผมเอาข้าวผัดจานหนึ่งครับ แล้วก็จ่ายให้ผู้หญิงคนนั้นด้วยครับ ฮัลโหลครับ
พี่เติ้ลพ่ออาการหนักแล้วนะพี่
พ่อ
พี่เตรียมเงินไว้เลยนะสองหมื่นเดี๋ยวฉันจะไปหายืมเพื่อนอีกทางนึง พี่ช่วยพ่อเราหน่อยนะ
คุณคะ ขอบคุณนะคะที่คุณจ่ายค่าข้าวให้ฉัน เดี๋ยวคุณรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปเอาเงินมาคืนให้คุณ
ได้ครับ เฮียครับ ผมว่าจะมาขอสมัครงาน เฮียพอจะมีตำแหน่งว่างไหมครับ
ไม่มี
เฮียครับ เฮียให้ผมยกของก็ได้นะครับ
นี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ จะไปไหนก็ไปไป เกะกะหน้าร้าน
มาสัมภาษณ์งานใช่ไหมคะ เชิญนั่งค่ะ อ้าว คุณเมื่อวันก่อนนี่คะ
สวัสดีครับ
โลกกลมจังเลยนะคะ จริงๆ วันนั้นฉันก็เอาเงินไปคืนคุณนะ แต่พอฉันไปถึงฉันก็ไม่เห็นคุณอยู่แล้ว
วันนั้นผมมีธุระด่วนนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เอง
ชื่อเล่นคุณ
เติ้ลครับ
คุณเติ้ล ฉันมีคำถามข้อหนึ่งค่ะ คุณคิดว่าเวลาคุณทำความดี คุณจะได้อะไรตอบแทนเหรอคะ
ผมคิดว่าผมคงไม่ได้อะไรตอบแทนหรอกครับ นอกจากจะได้เห็นโลกใบเดิมที่งดงามขึ้นกว่าเดิม ได้เห็นความสุขจากคนที่เราช่วย ได้ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำ แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ
เซ็นตรงนี้นะคะ คุณพร้อมเริ่มงานเมื่อไหร่ คุณก็มาได้เลยค่ะ
ครับ ผมพร้อมเริ่มงานพรุ่งนี้เลยครับ ขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยค่ะ พรุ่งนี้คุณอย่ามาสายนะคะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันยังไม่ได้คืนเงินคุณเลย
คุณครับ เงินนี่
คุณจำเป็นต้องใช้เงิน คุณรับไว้เถอะค่ะ ฉันหวังว่าโลกใบเดิมของคุณจะงดงามขึ้นนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ថ្ងៃហ្នឹងយើងដុតមាន់។
ចេង អំបិល រសនេះ ស្ករស ទឹកត្រី តែប៉ុណ្ណឹងសិន ចាំរួចចាំយើងថែមក្រោយទៀត។ ល្មមហើយ។
จะรู้ จะรู้อะ